สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ผมจะมาติดเครื่องเวฟ100คาบู แปลงเป็นหัวฉีดล้อแม่เหล็ก เวฟ110 ไอตัวแรก ที่ผมแปลงนะครับ ผมจะมาติดเครื่องให้ดูนะครับ วันนี้ดูนะครับ ผมจะเบิ้ลแรงไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมถ่ายคลิปอยู่ในบ้านนะครับ ผมจะให้ดูครับว่าติดง่ายขนาดไหน นี่นะครับ นี่ครับผมก็เลยติดเครื่องให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าผม ถ่ายในบ้าน มันจะเสียงดังครับผม อย่างนั้นจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ย้าย พวกระบบหัวฉีดไปใส่รถผม จริงๆเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่หน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาครับ ครับผม ถ้า ไม่เข้าใจตรงไหน หรือผมอธิบายไม่ค่อยละเอียด ก็อย่าว่ากันนะครับผม ผมไม่ค่อยเก่งทางทำคลิปครับผม งั้นสวัสดีครับผม